โรงเรียนโพนงามศึกษานะครับโดยท่านบริการจำรัดพิมพา
อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นริ้วขบวนธงชาติธงเหลืองนะครับ
อันนี้กีฬาสี ถ้ำเต่าเกมค่ะที่ถ้ำเต่า
ก็นักเรียนประมาณยี่สิบคนธงชาติธง
ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ
ริ้วธงเหลืองนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นโรงเรียนชุมชนบ้านโพนงามครับ
ชุมชนบ้านโพนงามนะครับชื่ออักษรย่อก็คือ พงนะครับพงท่านผู้การหนูใจถมถานะครับสีประจำของโรงเรียนโพนงามชุมชนโพนงามก็คือ เหลืองแดงนะครับนี่เหลืองแดง ส่วนคำขวัญประจำโรงเรียนก็คือเรียนดีมีจรรยา กีฬาเด่นเน้นพัฒนานะครับปรัชญาของโรงเรียนก็คือสุวิชาโนภวังโหตินะครับ ความหมายก็แปลว่า ผู้มีการศึกษาดีเป็นผู้ เจริญนะครับ
นี่เป็นข้อมูลของโรงเรียนชุมชนบ้านโพนงาม ท่านผู้อำนวยการ
หนูใจทมถานะครับนายกสมาคมผู้บริหารอำเภออากาศอำนวย
ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเลยนะครับสังเกต ความพร้อมเพรียงความสวยงามแล้วก็อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตำบลสามัคคีพัฒนาและตำบลโพนงามด้วยนะครับ
ถ้ำเต่าเกม
ดุริยางค์กำลังบรรเลงเพลงนะครับ มหาฤกษ์นะครับตอนนี้ เริ่มเคลื่อนแล้วนะครับจะผ่านหน้าประธานในพิธี
ส่วน ผู้ที่ถือป้ายโรงเรียนนะครับผลชุมชนพลงามก็คือได้แก่เด็กชายสรายุทธผงจันทร์นะครับ เด็กหญิงชนทิชาบุญชาญ เด็กหญิงหยาดทิพย์
นายกก็จะเป็นบัตรสีเขียว
ครับผม
ส่วนเลือกสมาชิกสภาจังหวัดก็เป็นบัตรสีชมพู
ชมพูนะครับ
นะครับ
ใช่ครับก็มีป้ายรณรงค์ต้านยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยโควิดด้วยนะครับนี่เป็นท่านผู้บริการท่านนายกสมาคมที่ทันสมัยนะครับ
ใช่ ใช่เลย แล้วก็เป็นขบวนกองเชียร์นะครับตามมา
อันนี้ให้เบิ่งภาพนะคะบ่ได้อัน บ่ได้คุยค่ะ เพราะว่า มันเสียงดัง เสียงดัง เสียงกลองดัง
เป็นความ ภาคภูมิใจของคณะครูท่านผู้บริหารนะครับ และก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสามด้วยในวันนี้ที่ พวกเราจัดการเรียนการสอนนอกจากนั้นก็มีกีฬามาเป็นตัวช่วยตัวเชื่อมนะครับ เราได้ทั้งความรู้ได้ทั้งน้ำน้ำใจนักกีฬาไปในตัวด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนบ้านเสาวัดขบวนต่อไปครับ
สวัสดิ์ก็คือสวนะครับไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะครับนี่สวสวัสดิ์นะครับ ผู้บริการก็คือท่านผู้การไพจิตรพิษโสดานะครับสีประจำโรงเรียนก็คือ ขาวแดงนะครับขาวแดงคำขวัญประจำโรงเรียนก็คือเรียนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนะครับปรัชญาโรงเรียนก็คือฐานตึกคือกิจฐานชีวิตคือการศึกษา ความหมายก็คือชีวิตจะดีได้ต้องมีการศึกษานะครับคนถือป้ายเด็กหญิงนันทิดานันทิดาชายกวดเด็กหญิงวีรดาแก่นเท้านะครับดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงจิดาภาคสาราช conductor นะครับเด็กหญิงชนธิดาชัยตะวงเด็กหญิงปิยดาลีพงศ์ เด็กหญิงธัญวดีบุญชาญเด็กหญิงไอวรินแก่นเท้านะครับ คนถือธงก็คือเด็กชายก้องภพขอบเมืองฮาม
โรงเรียนบ้านเสาวัด
และก็ผู้ควบคุมการฝึกสอนนะครับคุณครูสุวรรณ สุวรรณาภูมิพิษคุณครูอนิสาบุญชาญคุณครูนวรัตน์เชษฐาชัยและคุณครูรุ่งเรืองบุตรสุวรรณนะครับ
ต่อจากขบวนบ้านเสาวัดก็จะเป็นขบวนของโรงเรียนท่าแร่ดงปาปากนะครับ ชื่อย่อทรดผู้ในการวชิระชายกวดสีประจำโรงเรียนเขียวชมพู คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรมก้าวนำเทคโนโลยีมีวิถีพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน สุดสุสัง ละพะเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญานะครับ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายวี วีรวัฒน์
บ้านท่าแร่ดงปลาปาก
อ้วนคำแล้วก็เด็กหญิงทิติพร กันตมา ดัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงมณีพรวีรดาแล้วก็เด็กชายศักดาชัยภูมิ conductor โรงเรียนเด็กหญิงศิริรัตน์อ้วนคำเด็กหญิงอนันตยานิพันธ์เด็กหญิง เบญญาภาหมื่นพเนียงเด็กชายชัยนรงค์ไตสุข เด็กชายสุภฤกษ์ทองนางเด็กชาย สุภกรชัยภูมิ ผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายกฤษณะกิโสดา ครูผู้ฝึกสอนนะครับคุณครูวราพรจันชนะคุณครูพรพรปวียิ้วสม คุณครูรัตนาพรหายเงิน
ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดมกุ้มอักษรย่อก็คือดมกนะครับผู้ในการท่านผู้ในการบุญยนุชแก้วฝ่ายสีประจำโรงเรียนสีฟ้าชมพูนะครับคำขวัญมีคุณธรรมล้ำเลิศปัญญาจิตอาสาพัฒนาสังคมปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีผู้ถือ ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับละลิตาวารินแล้วก็ลัคนาวารินดรัมเมเยอร์ ชานรงค์พรอุดม conductor นะครับ กนกพันธ์บุตรสุวรรณ
นะครับ ย่อชื่อย่อบดสนะครับผู้ในการบรณีแก้วฝ่ายสีประจำโรงเรียนเขียวน้ำเงินคำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเคร่งจรรยาพัฒนาท้องถิ่นปรัชญาโรงเรียนปัญญาโลกสมิงปัจโจโต ปัญญาคือแสงสว่างส่องโลกผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงสิรินดาแก้วศรีรังเด็กหญิง สุริสานิพันธ์ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงชนทิชานิพันธ์ conductor เด็กหญิงชนทิชานิพันธ์ เด็กหญิงวรรณภาแก้วศรีรังเด็กหญิงสุ วิสุทธิยา มีพจนา เด็กหญิงวิ เด็กหญิงภวิพร ทิพเนตร แล้วก็ผู้ที่ถือพุ่มเงินพุ่มทองนะครับเด็กชายอริยะมันมีเด็กหญิง พิชยาภาชัยชนะ แล้วก็ผู้ที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเด็กชาย ยศกรช่วยรักษานะครับผู้ควบคุมคือคณะครูโรงเรียนบ้านดงสารนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดอนคอยท่านผู้ในการท่านผอประสิทธิ์โพสาราชสีน้ำเงินเหลืองนะครับ คำขวัญประจำโรงเรียนปัญญาเลิศประเสริฐคุณธรรมนำสามัคคีมีวินัย ปรัชญาโรงเรียนสุวิชาโนภวังโหตุผู้มี ความดีย่อมเป็นผู้เจริญนะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนกายสิทธิ์บุญชาญวัดสมนแก้วกล่องนะครับแล้วก็ดรัมเมเยอร์จากเด็กอนุบาลนะครับจากอนุบาลชยานิดแก้วกล่องพลอยชมพูวรัญญากันนิกาและก็ดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนคณิษฐา นะครับ conductor กิตติยา ณรินีชยาพรสิริพัฒน์นัตรานัทจิตรานะครับแล้วก็พรพันธ์ผู้ถือป้ายเด็กชายชัน ธัญวัฒน์บุญชานะครับผู้ควบคุมคุณครูกนิกาคุณครูศิริยาคุณครูจิราพรและคุณครูอินทุออนครับ ต่อไปก็โอเป็นขบวนของ เอกลักษณ์ของบ้านดอนทอยก็คือพิธีแห่ดาวในวันที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเชิญโอ้โห
โอ้โห สุดยอดนะครับ
สุดยอดทุกปางสุดยอดทุกปาง
ทุกบางฮาเล่เดวิสันนะครับ
แม่ สุดยอดจริงๆแม่
โอ้ หลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้ก็เอาไปแห่ที่ดอนทอยเลยนะครับ
ใช่ นะครับ
ครับเออนะครับ
กองเชียร์เล็ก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 แต่จัดเต็มท่านผอประสิทธิ์โพสาราชและก็คุณครูด้วยในวันนี้ต่อไปก็จะเป็นขบวนของโรงเรียนบ้าน หนองผือ
นะครับ น้องผือนะครับคนที่ น้อง สัญลักษณ์ก็คือนอผอนะครับตัวย่อนะครับท่านบริการรัชนีบุญชานะครับสีประจำโรงเรียนเขียวเหลืองนะครับคำขวัญมีคุณธรรมนำปัญญากีฬาเด่นเน้นเทคโนโลยี สุวิชาโนภวังโหตินะครับผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คนถือป้ายนะครับเด็กหญิงราชวัฒน์ประสงค์ดี เด็กหญิงวิภารัตน์จามน้อยพรมนะครับ ส่วนดัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงวรรณภาชัยเทพเด็กหญิงนิชานันท์พิมเสนาและก็เด็กหญิงอนุชิดาพิพะนะครับ ผู้ถือธงโรงเรียนสราวุธคำเกตนะครับคุณครูสุรัชดาคุณครูธิดาวันนามเสาและคุณครูกัญญาพรอินใสเป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนะครับ
ต่อจากขบวนโรงเรียนบ้านหนองผือก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดงเสียนะครับชื่อย่อดสผู้บริการบุญทันใบอักเรสีประจำโรงเรียน เขียวขาวนะครับ คำขวัญประจำโรงเรียน แสวงหาความรู้อยู่อย่างประหยัดเคร่งครัดวินัยใฝ่คุณธรรม ปรัชญาโรงเรียนปัญญาวิสุทโธโหติ ผู้มีปัญญาและความรู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชาย ธีรดลสีทองเด็กหญิง กัญชนาบุตรสุวรรณ ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงขวัญขวัญจีราเข็มภูทา แล้วก็ conductor เด็กหญิง พัชริดา สุภเลอร์ เด็กหญิงปนัดดาบัวบานเด็กหญิง ชานาถ ขอบเมืองหาด
ก็จะเป็น รักษาประเพณีนะครับสงกรานต์แล้วก็กองเชียร์
เด็กหญิงวิชยาขอบเมืองห้าเด็กหญิงพัชยธิดาเข็มภูทาเด็กหญิงปวินธิดาเปรมปรางเปรมปรีนะคร ชื่อ คนที่ธงก็คือเด็กชายก้องเกียรติวังแก้วผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนคือสุภาพิชช่วยรักษารัชนีกากาไฝผาคำ นาวนารีรือไกรศรี ภาคินีผาอิน มาธิกาจันละครและก็คุณ ธิดาสุดาเขมุทานี่คือผู้ฝึกสอนนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นโรงเรียนบ้านหนองสามขานะครับอักษรย่อก็คือนสขนะครับผู้ในการท่าน คำพันธ์คำภูษารักษาการในตำแหน่งสีประจำโรงเรียนก็คือเหลืองแดงเหลืองนะครับการศึกษาดีมีปัญญารู้ค่าวินัยใฝ่คุณธรรมเน นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีผู้ถือป้ายเด็กหญิง จิรัชยาพันสวัสดิ์เด็กหญิงพิรุณลักษณ์โยธีนะครับป้ายโรงเรียนก็คือสุนันท์บุญชาญนะครับแล้วก็พีระสุตาอินทิราช
บ้านหนองสามขา
ผู้ฝึกสอนผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กชายปรเมศแก้วฝ่ายคุณครูก็คุณครูทองวาดคุณครูสุภาวดีและคุณครูวรนุชคำอุทาคุณครูนรองตามมาด้วยโรงเรียนบ้าน
ครับ นาดอกไม้นะครับนดโมนะครับผู้บริการศิริวัลคุณชัยวงศ์ศรีประจำโรงเรียนก็คือขาวแดงนะครับสามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษาจรรยางามนะครับนะครับดรัมเมเยอร์นะครับเด็กหญิงมัชชิมาดีปานเด็กหญิงอธิชยาสุวรรณะนะครับ conductor มีทั้งหมดอยู่สิบสี่คนนะครับสิบสี่คน ผู้ถือธงโรงเรียนก็คือเด็กหญิงนิชาพรหมแสงเด็กหญิงอรไทยแก้วฝ่ายเด็กหญิงนัสสุดาหานเวชเด็กหญิงปาริชัดพรหมแสงนะครับผู้ควบคุมการฝึกสอนทุกอย่างนะครับก็คือคุณครูจุฑารัตน์ดีปานและคณะครูทุกๆคนนะครับ ดอกไม้ก็
หน้าดอกไม้
ขาวแดงนะครับขาวแดง พิธีกรอาจจะขาดเครื่องมือไปหน่อยครับ
<laughs> โอ้โหวันนี้
<laughs> แว่นตา
ได้เห็นภาพเห็นเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกเป็นความอบอุ่นอย่างมากแล้วก็ท่านผู้เกียรติที่มาร่วมกับเราในวันนี้นั้นมาด้วยหัวใจรักจริงๆท่านผู้บริหารแล้วก็ ทางฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นด้วยในวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ในฝ่ายของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก็มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆด้วยนะครับ วันนี้ รู้สึกว่าปีนี้อลังการมากเลยนะครับขบวนพาเหรดแต่ละโรงเรียน
วันนักกีฬา เยอะ
ปิดท้ายด้วยขบวนจากเจ้าภาพนะครับ
ชุด พระ
ถ้ำเต่านะครับอักษรย่อก็คือถอถุงต่อเต่านะครับท่านผู้ในการกองมาบุญชาญสีประจำโรงเรียนก็คือน้ำเงินแดงนะครับ ประพฤติดีมีความจันทร์นะครับ คณะผู้ควบคุมการฝึกซ้อมก็คือได้แก่คุณครู
อ๋อนี่ถ้ำเต่า มาแล้วถ้ำเต่า
จากถ้ำเต่าทุกๆคนเลยนะครับ
อ๋อสำหรับขบวนพาเหรดของเจ้าภาพนะครับปีนี้เน้นผ้าครามมากเลยครับ เพราะว่าเป็นแหล่งผลิตผ้าครามอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับที่นครถ้ำเต่าของเรา
ใช่ และก็ที่น่ารักน่ารักตัวกระเปียกน่ารักเหลือเกินคุณพ่อคุณแม่มาหรือเปล่าวันนี้เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลผู้ถือป้ายนะครับยอดมากเลยยอดมากเลยนะครับ แล้วก็จะตามด้วยชุดพื้นเมืองที่เป็นผ้าครามซึ่งเป็นฝีมือของพี่น้องชาวถ้ำเต่าโดยเฉพาะนะครับ โอ้โห
สวยงามตะการตาเหลือเกินครับสำหรับขบวนพาเหรดเจ้าภาพปีนี้
ได้เลย อัตลักษณ์ของโรงเรียนถิ่นท่าครามสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ไปที่ไหนที่ไหนแม้แต่ใน พี่น้องเห็นนักข่าวในช่องทีวีก็จะเห็นผ้าย้อมครามใส่นะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลย โอ้โหมาด้วยริ้วของผ้าครามเป็นผ้า ห่มไหล่ผ้าห่มไหล่ที่ถูกกับหน้าหนาวเหลือเกินในวันนี้นะค่รับ
ใช ก็เป็นความสวยงามนะครับเป็นการออกแบบ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นชิ้นเดียวในโลก
ใช่
ทุกทุกผืนทุกชิ้นมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็น handmade นะครับมีความสุดยอดจริงๆนะครับ
หลังจากนี้นักกีฬาผู้เชิญธงนะครับเตรียมได้เลยของแต่ละโรงเรียนและก็ของศูนย์เครือข่ายด้วยนะครับคุณครูผู้ควบคุม ให้นักเรียนไปที่เสาธงได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงที่พวกเราได้ รับเกียรติจากทางโรงเรียนบ้านถ้ำเต่าในการจัดการแข่งขันในวันนี้ทุกคนเหนื่อยแต่มีความภาคภูมิใจอย่างมากๆเลยในวันนี้นะครับ
แล้วก็ปีนี้ประธานในพิธีนะครับได้รับเกียรติจากท่านรองไตรทองสืบเชื้องามนะครับท่านรองผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม
และก็คณะผู้บริหารจากศูนย์เครือข่ายต่างๆที่ให้เกียรติกับพวกเราศูนย์เครือข่ายโพนงามสามัคคีในวันนี้นะครับแล้วก็รวมทั้ง
โรงเรียนนาดอกไม้ โรงเรียนบ้านหนองสามขา
ตอนนี้ขบวนนักกีฬาก็เข้าสู่
โรงเรียนบ้านดงเสียว
สนามเกือบจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองผือ โรงเรียนบ้านดอนคอย โรงเรียนบ้านดอนทอย
นักกีฬาผู้เชิญธงเชิญนะครับ ให้แต่ละโรงเรียนของธงชาติ ธงกลุ่มธงโรงเรียน
ดงสาร
เป็นความปลาบปลื้มเป็นความดีใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ในวันนี้ที่
ถ้ำเต่า
พวกเราได้มีโอกาสจัดสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกหลานของพวกเราแล้วก็ได้รับเกียรติจากทางผู้ปกครองท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าน กำนันและก็พี่น้องทุกคนด้วยพี่น้องบ้านถ้ำเต่าหลายๆหลายๆหมู่บ้านนะครับในวันนี้ ที่โรงเรียนของพวกเราได้เอามาทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ต้องมากุ้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสองบาน
นักกีฬาทั้งหมด กลับหลัง
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนไม้รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาน เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เพื่อประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ต่อไปก็จะเป็นการเชิญธง สีประจำโรงเรียนขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ศูนย์เครือข่ายด้วยธงนะครับ กลับหลังหัน การแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายของ กลุ่มพลงามสามัคคีในวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเรียนเชิญเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันเข้าแท่นนะครับ เพื่อที่จะกล่าว
วัด โรงเรียนบ้านดอนทอย โรงเรียน บ้านหนองสามขา โรงเรียนบ้านหนองผือ โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ โรงเรียนชุมชนบ้านโพนงาม โรงเรียนบ้านดงเสียว โรงเรียนบ้านดงมะกุ้ม โรงเรียนบ้านดงสาร โรงเรียนบ้านท่าแร่ดงปะป่า และโรงเรียนบ้านถ้ำเต่า จึงได้จัดการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนงามสามัคคีครั้งที่สิบเจ็ด โดยการแข่งขันกีฬา ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านถ้ำเต่า และชิงชนะเลิศในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา พัฒนาทักษะ รวมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม สาม เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาของนักเรียนให้สูงขึ้น นักเรียนสามารถเล่นกีฬาได้ถูกต้องตามกติกาของการแข่งขัน สี่ เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ ทักษะและประสบการณ์จากห้องเรียนมาใช้แก้ปัญหา ในเกมการแข่งขัน ในการแข่งขันครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย ทุกโรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่วนในด้านสถานที่ ได้รับ ความอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านถ้ำเต่า ส่วนคณะกรรมการตัดสินได้รับ การสนับสนุนจากโรงเรียนโพนงามศึกษา จึงสมควรได้รับการขอบคุณในโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดการแข่งขันและให้โอวาทแก่นักกีฬาในการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนงามสามัคคีครั้งที่ สิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ
ก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะกล่าวเปิดการแข่งขัน เราจะมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นเกียรติสำหรับผู้ให้การสนับสนุนในวันนี้ดังต่อไปนี้ครับ
ในเรื่องของ
อัตลักษณ์โรงเรียน
การออกกำลังกาย สุขภาพ
ถิ่นผ้าย้อมครามสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
จึงได้จัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ขึ้น
แต่ผ้าครามสวยๆ
วัตถุประสงค์ในการจัด
ผ้าซิ่น
ที่กล่าวแล้วนะคือว่าเป็นแนวทางการพัฒนาการเตรียมนักกีฬาไปสู่การเป็นชน
ผ้าซิ่นผ้าครามสวยๆ
การเข้าร่วมแข่งขันในระดับสูงขึ้น และเป็นเวทีที่จะให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพด้านกีฬา ตลอดจนเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
สวยๆ
เป็นผู้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ มีความรักความสามัคคีและรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่ง
อันนี้คือถิ่นผ้าคามนะคะ
จะทำให้เป็นเยาวชนที่เจริญเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีที่มีคุณภาพของประเทศชาติ
ถิ่นผ้าคามผ้ายอมคามนะ โอ้พื้น
และเป็นพลเมืองโลกที่เหมาะสมต่อไป
แต่พื้นสวยๆพื้นสวยๆ
ในการแข่งขันกีฬาก็ขออนุญาตฝากประเด็นสำคัญหลักหัวใจในการแข่งกีฬาก็คือ จะต้องมีทีมแพ้และก็มีทีมชนะ ทีมที่ชนะ ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตำหนิตัวเองว่าตัวเองเก่งนะครับ
จ้า ผ้าคามสวยๆ
ท่านประธานครับยังครับ ต่อไปเป็นกองทุนหมู่บ้านสามัคคีพัฒนาหมู่ที่เก้าตำบลสามัคคีพัฒนาขอสนับสนุนการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายโพนงามสามัคคีในวันนี้นะครับ
ผ้าคามสวยๆนะ
ทางด้านหน้าเลยครับท่านประธานศูนย์เครือข่ายทางด้านโน้นเลย เป็นการมอบนะครับ
คะ อะไรก็คำขวัญมาทำเต่า
เป็นเงินสนับสนุนนะครับ
วินัยดีมีความสะอาด มารยาทงามจ้ะ
โอ้วินัยดีวินัยดีมีความสะอาด มารยาทงามเอออันนี้คือความขวัญ คำขวัญบ้านถ้ำเต่านะคะนี่ อัตลักษณ์โรงเรียน
ต่อไปเป็น
ถิ่นผ้าย้อมคามสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
การจุดคบเพลิง นักกีฬาทั้งหมด กำลังหัน ต่อไปเป็นนักกีฬาคบเพลิงนะครับ
กำลังหันแล้ว
มาแล้วนะครับตอนนี้นักกีฬาวิ่งคบเพลิง ของศูนย์เครือข่ายโพนงามสามัคคี
สำหรับประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะ เด็กหญิงอริตาทิโสดานะครับชื่อเล่นโมนะครับเกิดเมื่อวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอายุสิบสองปีนะครับภูมิลำเนาอยู่บ้านถ้ำเต่า บิดานะครับนายบุญรักษ์ทิโสดาแล้วก็ มาปีที่หกนะครับ สำหรับประวัติด้านกีฬาได้รับรางวัลชนะเลิศ ชนิดกีฬาฟุตบอล เปตองแล้วก็เซปักตะกร้อระดับศูนย์เครือข่ายพลงามสามัคคี
อันนี้ก็คือประวัติโดยย่อนะครับ ปรบมือดังๆด้วยครับนักกีฬาครับตอนนี้แสงโชติช่วงของพิธีการแข่งขันเกิดเปิดเกิดขึ้นแล้วนะครับโอ้โห ถึงแม้ว่าเราจะมองเห็นเพราะว่าแสงอาทิตย์มัน มันเยอะกว่านะครับ
โอ้ โอ้
นักกีฬาครั้งนั้น ปฏิบัติตามกฎกติกา การแข่งขันอย่างเคร่งครัด เอาไม้ออกฝั่งโน้นเลยนะครับ
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกคนโชคดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้โชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสบายทุกคนค่ะ
โอ้โหเป็นความยิ่งใหญ่ตระการตาเหลือเกินในปีนี้ในปีนี้นะครับ ได้รับความสนใจและความร่วมไม้ร่วมมือได้รับเกียรติอย่างมากจากท่านผู้บริหาร
ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
จากศูนย์เครือข่ายอื่นที่มาร่วมกับพวกเราเป็นต้นท่าต้นนาในโอกาสนี้แล้วก็
รักทุกคนนะคะ
ท่านผู้บริหารของท้อง ท้องที่ท้องถิ่นท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันและก็ท่าน
ขอบพระคุณมากจ้า
รองนายกนะครับวันนี้ท่านนายกนั้นมีภารกิจ
สวัสดีจ้า
ก็ให้ท่านรองนายกเทศมนตรี